อัปเดตข้อมูลข่าวสารตารางการจ่ายเงินพี่น้องเกษตรกรชาวนาค่ะ ในวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ ในส่วนของการจ่ายเงินจะมีในส่วนของทางภาคเหนือทุกจังหวัด ภาคอีสานนะคะ มีจังหวัดอะไรบ้าง แล้วก็ภาคกลางมีจังหวัดอะไรบ้าง วันนี้มีแผนตารางการจ่ายเงินจากฝ่ายนโยบายของทางภาครัฐค่ะ ของทางธนาคารธกสผ่านโครงการช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรชาวนาไร่ละ หนึ่งพัน บาท โอนตรงเข้าบัญชีให้เดี๋ยวเราไปติดตามอัปเดตข้อมูลข่าวสาร ตารางการจ่ายเงินในวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะผู้ชมท่านไหนนะคะที่เข้ามาร่วมรับชมแล้วอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กดติดตามกด subscribe เป็นกำลังใจให้กับทางช่อง อัปเดตข้อมูลข่าวสารกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม สวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่พี่น้องเกษตรกรชาวนาทั่วประเทศนะคะตารางการจ่ายเงิน สิบเก้า จังหวัดค่ะ ในส่วนของวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายนนะคะ ก็จะมีการจ่ายเงินที่จังหวัดไหนบ้างเดี๋ยวเรามาตามค่ะ เริ่มกันที่จังหวัดหนองบัวลำพูค่ะ จังหวัดเลย จังหวัดนครสวรรค์ พิจิตร พิษณุโลก เพชรบูรณ์ สุโขทัย กำแพงเพชร อุตรดิตถ์นะคะ อุทัยธานี ตาก เชียงราย พะเยา ลำปาง แพร่ เชียงใหม่ น่าน ลำพูน แล้วก็แม่ฮ่องสอนค่ะ ในส่วนของการจ่ายเงินในวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายนนี้พี่น้องเกษตรกรทางภาคเหนือในทุกจังหวัดนะคะ จะได้รับสิทธิ์ในการจ่ายเงิน ส่วนภาคอีสานก็จะมีในส่วนของจังหวัดเลย แล้วก็จังหวัดหนองบัวลำพูเท่านั้นค่ะ ส่วนภาคกลางก็จะมีจังหวัดตาก สุโขทัยนะคะ อ่า แล้วก็อุตรดิตถ์ พิษณุโลก กำแพงเพชร พิจิตร เพชรบูรณ์ นครสวรรค์ และก็อุทัยธานีค่ะ นี่คือตารางการจ่ายเงินที่นำมาฝากคุณผู้ชมเลยนะคะ อย่าลืมตรวจสอบเช็คสิทธิ์การโอนเงิน ความเป็นทะเบียนเกษตรกร สถานะของเกษตรกรเพื่อรอรับสิทธิ์ในการช่วยเหลือ แล้วก็เช็คสิทธิ์ในส่วนของการโอนเงินผ่าน เอช ที ที พี สแลช สแลช โค ดอท อิน บี ซี ดอท คอม เป็นในส่วนของแอปพลิเคชัน A-Mobile ก็ได้ค่ะ ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ของพี่น้องเกษตรกรทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือ หลายคนก็รอคอยติดตามในเรื่องของการจ่ายเงินนะคะ ซึ่งหลายจังหวัดภาคใต้ ภาคตะวันตก ภาคตะวันออก ภาคกลาง ได้มีการจ่ายเงินไปแล้วรวมไปถึงพี่น้องเกษตรกรชาวนาทางภาคเหนือ เอาละค่ะ เรามาเริ่มตารางการจ่ายเงินในวันที่ สามสิบ พฤศจิกายนค่ะคุณผู้ชม ใครที่อยู่จังหวัดร้อยเอ็ด มหาสารคาม สกลนคร อุดรธานี นครพนม หนองคาย มุกดาหาร บึงกาฬ จะได้รับสิทธิ์ในการช่วยเหลือในวันที่ สามสิบ พฤศจิกายนนี้นะคะ ใครได้รับการโอนเงินแล้วร่วมแสดงความคิดเห็นเข้ามาในช่องได้ค่ะ และในวันที่ หนึ่ง ธันวาคมค่ะ จะมีจังหวัดนครราชสีมาหรือว่าโคราช สุรินทร์ บุรีรัมย์ ชัยภูมิ และก็ยโสธร ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ในวันที่ หนึ่ง ธันวาคมค่ะ จะเป็นจังหวัดนครราชสีมา สุรินทร์ บุรีรัมย์ และก็ชัยภูมิค่ะ และวันที่ สอง ธันวาคมจะมีอุบลราชธานี ศรีสะเกษ อำนาจเจริญ ขอนแก่น และก็กาฬสินธุ์ค่ะ ในส่วนของการจ่ายเงินจะเป็นภาคตะวันออกเฉียงเหนือทั้งหมดเลยนะคะคุณผู้ชม ร้อยเอ็ด มหาสารคาม สกลนคร อุดรธานี นครพนม หนองคาย มุกดาหาร บึงกาฬ รับเงินวันที่ สามสิบ พฤศจิกายน หนึ่ง ธันวาคมจะมีนครราชสีมา สุรินทร์ บุรีรัมย์ ชัยภูมิ ศรีสะเกษ และก็ยโสธรค่ะ หนึ่ง ธันวาคมจะมีนครราชสีมาโคราชนะคะ สุรินทร์ค่ะ บุรีรัมย์ ชัยภูมิ แล้วก็ยโสธรค่ะ แล้วก็วันที่ สอง ธันวาคมจะมีอุบลราชธานี ศรีสะเกษนะคะ อำนาจเจริญ ขอนแก่น แล้วก็กาฬสินธุ์ค่ะ นี่คือข้อมูลข่าวสารล่าสุดที่นำมาฝากค่ะ ชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ จะเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ